เอาครับ วันนี้ผมจะมาสอน การแฮกตัวละครนะครับ เริ่มเลยครับ จำไว้ไปครับเซิร์ฟ pb ของ pb ครับ P เข้าไปเลยครับ ไฟแบงค์ ไปตรงนี้ เข้าตรงนี้ครับ นะครับ ตรงนี้ครับ เข้าไปเลยครับ ตอนนี้ครับ ตัวไวเปอร์ครับ เข้า ตรงนี้ครับ เอา เข้าไปตัวนี้ครับ ก็ ก๊อปชื่อมาครับ ก๊อปชื่อครับ ก๊อปเสร็จปั๊บ ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ วาง เสร็จครับ ครับก๊อปตัวนี้ครับ ก๊อปมาครับ ใส่ตัวนี้ครับ ครับ นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวละครไวเปอร์แล้วนะ ทีมแดงครับ ทีมโจรครับ ครับ อันนี้อีกทีมน้ำเงินครับ เข้ามาครับ ก๊อปชื่อเหมือนเดิมครับ ชื่อไป มาตัวนี้ครับ วางครับ ครับสีครับ ก๊อปตัวนี้ไปครับ ปั๊บ ก็วางทับครับ ใครดูตามไม่ทันก็รีวิวมาบอกได้นะครับ อันนี้ก็ลาก่อนครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ